เอาแต่ใจชอบนอนฮะยังป๊อปได้มากกว่านี้ฮะ สวัสดีชาว LINE TODAY POP นะครับ วันนี้อยู่กับผม DEBEST ครับ
ก็ไม่เก่ง พอเจอหน้าเธอแล้วเธอไปไม่เป็นที่ผมเอาแต่ใจเพราะอยากได้ใจของเธอ ไม่เรียกพี่ได้ไหมขอเรียกพี่ว่า my girl ปีนเกลียวแบบนี้ก็เพราะชอบเธอ ถ้าเธอมีใจเธอเลือกดูวันนี้เลยเด็กที่เอาแต่ใจมันอยากได้ใจของเธอ
สวัสดีครับผม DEBEST ครับผม คน เรียบร้อยฮะ ชอบนอนฮะ แล้วก็ชอบทำงานด้วยฮะ 7แล้วกันครับ เพราะว่ายังป๊อปได้มากกว่านี้ฮะ ก็คือเราได้คำนี้มาครับคำว่าเอาแต่ใจก็คือคำว่าเอาแต่ใจมันสามารถ แปลได้2ความหมายครับ ก็คือเอาแต่ใจตัวเองหรือว่าเอาแต่ใจแบบว่าเอาใจอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ผลงานมันได้ถูกออกมาสู่สายตาผู้คน เพราะเราตั้งใจกับ ผลงานนี้มากๆเลยครับ ปั๊บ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  ฝากผลงานของผมด้วยนะครับผม DEBEST นะครับเพิ่งปล่อยเพลงไปชื่อเพลงว่าเอาแต่ใจ Spoil นะครับผมสามารถฟังได้ทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็สามารถดู MV ได้ที่ YouTube ช่อง DAZZRECORDS ครับผม
ปีนเกลียวแบบนี้ก็เพราะชอบเธอ